หืม โอ้กูนี่กู
ทืบ กูไอ้เหี้ยทืบ ไปไหนไปไหนอุ้ย อุ้ยมือมันซาโจ้โอ้ยกูตาย ไอ้ซาโจ้ไอ้เหี้ยโจ้ไปไหนไอ้ซาโจ้ไอ้ซาโจ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย เมื่อกี้ผมกับภาระ เราได้ร่วมเส้นทางการจกปูนกันมา
ยังไงไว้น้อง
คือผมภาระนะ
นะฮะ
ภาระนี่แม่งโคตรเซียนเลย
ยังไงวะ
แม่งเอาคามาโชจกปูน
เย็ดเย่เย็ด
ใช่ ภาระคือทิ้งหายอ่ะทิ้งหายไปเลย
ผมวิ่งเป็นรอบเมือง
อืม
984 ซอยในเมืองนะผมพาตำรวจไปทุกซอย
เย็ดเอา
มึงไปนับตอนไหนวะ984ซอยไอ้เหี้ยมึงใช้ตอนไหนนับไว้ไอ้เหี้ยกูถามว่า
<laughs>
เปิด GPS นับ
ไอ้เหี้ย แย่
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเอา
ดอ มึงแม่งรู้ทุกซอกทุกมุมวะ
ใช่
ว่าต่อไป
เฮ้ย ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวปูอยู่ไหนวะในเนี้ย
หืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวปู
จบแล้ว
อ้าว
จบแล้วที่กูมาจบแล้ว
ไอ้เหี้ยจางเลยไอ้สัส ก็เห็นบอก994ซอยกูก็ก็ถามมึงเผื่อมึงจะรู้
มันไม่มีก๋วยเตี๋ยวปูอะ
ไม่มีเหรอ
เจ๊งไปแล้วเออ
อ๋อเช็คไปแล้วอ๋อยังทันยังทัน
ต้นทุนไม่ได้ไง
ยังทันยังทันโอเคมีที่ไหนครับ
ว่าต่อไป
ว่าต่อไป
984ซอยแล้วไงต่อ
ผมเห็นตำรวจท่าทีว่าตำรวจจะสู้ผมไม่ได้ใช่ไหม
ยังไงว่าไป
ผมก็ขับผมก็ล่อมาที่หน้าสนเลย
แล้วหลังจากนั้น
เพื่ อแสดงให้เห็นว่าเนี่ย ถ้าผมไม่พาคุณมาหน้าสนคุณก็ไม่มีทางจับผมกับพี่โนเนียได้ มันบ่งบอกถึงความแบบไร้ประสิทธิภาพของตำรวจเมืองนี้ว่าแค่คามาโชคุณยังจับไม่ได้
นี่เป็นไง
ถ้าวันหนึ่ง ผมอยู่หลังพวงมาลัยรถที่ทำความเร็วได้300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะเอาอะไรมาจับผม
นี่คือความจริง มึงแม่งเท่ตลอดกาลแบบ
ใช่
ไปดิ
ภาระ
ไปดิมึงเอารถกูไปดิไปไปจกดิไปดิไปดิ
เบื่อแล้วอ่ะคามา
มึงไปดิ
เบื่อแล้ว
โช
ไปดิไปดิ
ใช่พวกเราเบื่อแล้วคามาโช
ไปดิ เฮ้ยกูอยากเห็น
ผมกำลังรอ R32 อยู่
ความ ไม่กูอยากเห็นความโหดของภาระมึงไปกับกูหน่อย
คนเท่เขาจะไม่เดินเวซ้ำเวเดิมพี่
เจ็ด
ใช่เขาจะฉีกเวใหม่ตลอด
เอางี้ปะล่ะ อ่ะใหม่ปะล่ะจกใบไปดิปะไป
ไอ้เหี้ยดำมา
ไปดิ
เอาละ
ว่า
ไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเพื่อน
อยู่มะกอเพื่อน
กูอยากจะขับ R32 ยังเลย
มึงมาเอาตรงนี้ดิ
อยู่มะละกอเหรอ
เออเมืองบนอ่ะเดี๋ยวกูเบิกให้
โอเค
โอเค
พีบี้
เฮ้ย
พีบี้กระเป๋าเลยนะ
R32 แดงอยู่เมืองบน
461ไหมโอเคเดี๋ยวโอนตังมาให้เดี๋ยวซาโต้ทำธุระแป๊บนึง
เย้เย้ซาโจทำธุระไอ้เหี้ย
เจ็ด
เหี้ยมึงเท่วะเอ้ยซาโจ
โอ้ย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 มึงไม่เห็นจริงๆอ่ะเนี่ย
R32 แดงอยู่เมืองบนว่ะ
โดน
มึงไม่เห็นจริงๆอ่ะเอ้ามึงไม่กระทืบมันกระทืบกูทำไมเล่า
เอาไอ้เหี้ยกระทืบผิดไอ้เหี้ยกระทืบ
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่เห็นจริงอ่ะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนอะไอ้โจ้วิ่งไปไหนอะไอ้เหี้ย เอาแบงนี้ถือแบงนี้ถือแบงนี้ห้าวนักห้าวตายตายซะ
เอา
ตายซะ ถือกูไอ้เหี้ยถือ ไปไหนไปไหนอุ้ย อุ้ยมือมันซาโจ้โอ้ยกูตาย เฮ้ยเดี๋ยวมันทำไมปล่อยเราก่อน อย่าพากูหนีไปต้องไป
อย่าเดี๋ยวมันแทงกูมันแทงกูมันแทงกู
ไอ้ซาโจ้ยิงต้องไปไหนไอ้ซาโจ้ไอ้ซาโจ้
เดี๋ยว
กระทืบ
จุกไป
พี่โตอย่าพาไปไหนเชื่อผม
เอาเหรอมึงจะสู้เหรอกูสู้เลย
เออสู้ดิสู้สุดใจดิไอ้เชี่ยแม่งโกนหัวกูแล้ว แม่งโกนแล้วมาทืบดิ เอาดิเอาดิเฮียผมรู้เลยสัตว์มึงบังอาจอย่า มึงผิดแล้วมึงคิดผิดแล้วแหละจริงมึงคิดผิดเว้ย ไม่ได้ต่อยกูต่อยมันเลยจะต่อยมัน จะต่อยกันตายเดี๋ยวต่อยกันตาย มึงจากบ้าของแป้งอะกู ต่อยกูจังเลย ไอ้ภาระ เฮ้ยเอา ที่มันหาย ต่อยมันไม่ต่อย ที่มันหายไม่หายวับวับอ่ะวับอ่ะ ต่อยกู เอา อย่าทำน้องกูน้องกูอย่าทำอย่าโย เหี้ยรถซ่า เออพละทึบไปยันดอเสาเลยพละไอ้เหี้ยเฮ้ยพละทึบไปพละไอ้เหี้ย บูทบูทบูทไอ้เหี้ยบูทไม่ติดบูทไม่ติด บูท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 ไอ้เหี้ย
กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
บูทบูทไอ้เหี้ยบูท บูท เอาเหี้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วทืบทืบทืบก่อน ขบับขบับไอ้เหี้ยต่อยไม่ได้เอาเรียบร้อย พละ
เรียบร้อยกูกลายพี่กบแท็กซี่ไอ้สัตว์เอ้ย
เย้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อย
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
นักเลงว่ะเฮียพวกเราไม่คือโฮเซนว่ะ
พี่ฮานมาพี่ฮานมา
พี่ฮานมาพี่เดินไปเลย เดี๋ยวพี่โต
เออว่าไง
เดี๋ยวพี่ไปเอา R32 แดงอีกคันนึงเดี๋ยวผมจ่ายให้เดี๋ยวไปเมืองบนกัน
เมืองบนมันจบไม่ได้น้องเมืองมันจบไม่ได้เลย
ไม่ก็คือเราจะไปเอา R32 มาแล้วขับมาจบในเมืองให้แค่นั้นเลยรอก่อนนี่เย็นหัวแป๊บนึง เย็นหัวว่ะ
เหมือนพระหนีเที่ยวไอ้
เย็นหัวว่ะกูเย็นเกินไปว่ะเฮ้ยหมดความเท่เลย ชิบหายถ้ากูเจอมาอีกรอบนะฮะไอ้จระเข้ไอ้เวนไอ้มะเขือไอ้ เชี่ย หัวผมกับหัวนี่ใครแม่งแสบกว่ากันวะ เชี่ยแม่งคล้ายกันเลยวะทุกคน เชีย เชีย แม่งปิงปิงว่ะ
เชี่ยกูหนาวหัววะ กูหนาววะ
แม่งปิงว่ะ
ไปเอารถไปเอารถ
พี่โต
ทำไมผมขับไม่ได้วะผมขับไม่ได้วะ
มึงไปกูก็ได้ไป จุดเบิกบนไป
ทำไมอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ผมขับไม่ได้วะ
<laughs> มึงเป็นอะไรของมึงอ่ะมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย โอเคเดี๋ยวโทรบอกดำผมยืนรอตรงนี้นะโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
แล้วให้ดำไปเบิก มันโทรมาละ
ตัดโจขึ้น
อ้าวแล้วผมไปกับพี่สิงโตเหรอ
อ่ะ
เออเดี๋ยวไป
ว่าไงเพื่อน
โบก
อยู่ไหนแล้วมึง
กำลังจะไปเดี๋ยวทีนี้พี่สิงโตจะขับรถไปเอานะเว้ย เอาอันลำสองแดงอ่ะ
เออแล้วตังค์จ่ายใครจ่ายตัวจ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวกู จ่ายให้
เออ
โอเคไหมเดี๋ยวกูเอาเงินสดไปให้กูไม่มีเงินในธนาคารโอเคไหมเพื่อน
เออเออเออกูกำลังไปที่โพอ่ะไปเจอกันแถวที่โพใช่ปะที่เบิกแถวที่โพอ่ะ
โอเค โพไหนวะ
โพมะละกอ
ในเมืองเหรอ
เออ
เออ
โอเค
แม่งเอ้ยโหลเลยเฮ้ยฮัลโหลพี่โต
What bro
มันกำลังไปที่โพแถวมะละกออ่ะ
ที่โพโอเคโอเคโอเค
มันอยู่ที่โพมะละกอ พี่โทรหามันเลยนะ
โอเคได้ได้ได้ดำใช่ปะ
โอเค ไอ้ดำ เรียบร้อยทุกคน กูยืนเท่ก่อน แม่งเอ้ย เฮียยืนเท่ เรากอดอกไม่ได้เราไม่เท่เราต้องนั่งเว้ยทุกคน เฮ้ย sit แมว sit ต้อง sit chair นี่ sit chair แบบเท่ๆอันแน่เฮ้ย ไม่เอานั่งนี้ดีกว่า เฮ้ยนั่งวันนี้นั่งวันนี้อาจจะเท่ๆนี่หลำหลำหลำชิดแชร์ ฮันแน่อ้าวไอ้เหี้ยมันเตี้ยเกินไป ฮันแน่ มันก็ไม่เท่แต่ถ้าสีฮันแน่นี่ก็ไม่โอเค ฮันแน่ ฮันแน่ ไม่โอเค ฮันแน่เฮ้ย นี่ เราทำตัวผู้ยากไร้ เครียด นายกแม่งมาโกนหัวไอ้เวน อย่าให้กูเจอมึงอีกรอบนะ กูจะกระทืบมึง เชี่ย แม่งเอ้ยอย่าให้กูมีอาวุธนะ ถ้ากูมีอาวุธกูจะฆ่ามึง กูจะเอามึง <laughs> หาขึ้น หมดกัน มาดักเลงโต เชี่ย แต่งตัวดูดี แต่หัว ล้าน
มาถึงก็ปอดโยกเลย
แบบนี้ก็ไม่เอา พูดแล้วขึ้น เชย หัวล้านไม่เอาทรงเลย หมดกัน โนเนียจีจีกู ก็คงมีเองนั่นแหละที่เข้าใจข้า ไอ้ถังน้ำปันสุข มีเองเท่านั้นแหละที่คอยอยู่เคียงข้างข้า ถึงข้าจะไม่มีผมสักเส้น <laughs> แต่ข้าก็ยังคงมีหนวดเหมือนเดิม <laughs> ข้าภูมิใจกับหนวดข้านัก <laughs> พูดละขึ้น <laughs> แม่งเอ้ย <coughs> จะมีใคร ใคร ละคนหน้าตาอย่างฉันที่มันโอ้โห ถ้าเมื่อกี้จะขับเข้ามาทับกูนี่ฮาอะไรเนี่ย <laughs> น้ำพุของฉัน ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย จบกัน